หลังจากที่ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งวันนี้นะคะ ที่คุณน็อตกองสลาก พลัส ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ ดี เอส ไอ นะคะ ถูกแจ้งไปสองข้อหาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพนัน แล้วก็เรื่องฟอกเงินค่ะ คุณน็อตยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณน็อตไปในฐานะพยานก็ยังสามารถพูดคุยหรือว่าชี้แจงผ่านสื่อต่างๆได้ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในฐานะผู้ต้องหาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มาก เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการในชั้นศาลค่ะ ซึ่งหลังจากนี้คุณน็อตตัดสินใจยุติการจำหน่ายสลากผ่านทางแพลตฟอร์มของกองสลาก พลัส ออกไปก่อนนะคะ จนกว่าจะสามารถพิสูจน์ตัวเองจากมูลฐานความผิดที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาให้ได้ คุณน็อตแถลงว่ายืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินให้กับใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนคำถามสำหรับคนที่บอกว่าอาจซื้อกับกองสลาก พลัส แล้วถ้าถูกรางวัลในงวดนี้จะยังไงต่อ คุณน็อตบอกว่ายังสามารถขึ้นเงินได้ตามปกตินะคะ แต่ว่า ดี เอส ไอ จะเป็นคนที่ติดต่อไปเองค่ะ จะนำลอตเตอรี่ตัวจริงไปให้ภายใน เจ็ด วัน และหลังจากนั้นลูกค้าก็นำลอตเตอรี่ตัวจริงเนี่ยไปขึ้นเงินด้วยตัวเองนะคะ โพสต์ล่าสุดของคุณน็อตวันนี้นะคะ ก็เป็นโพสต์ที่ระบุว่าหนักนะ กับการที่ต้องบอก สองร้อย ชีวิตว่ามีบางคนจะต้องออก แต่ก็ดีใจที่ถามลูกน้องไปว่าพรุ่งนี้จะมาทำงานอยู่ไหม มาช่วยกันตอบคำถาม มาช่วยงานลูกค้าให้จบ ทุกคนก็ตอบพร้อมกันว่าได้ค่ะ